คุณน้านิดนึงค่ะ
ครับก็พี่เล็กพี่เล็กนาฏก็เป็น พี่ที่เราเคารพนับถือนะครับครอบครัวครอบครัวเราสนิทกับพี่เล็กครอบครัวพี่เล็กตั้งแต่เด็กๆนะพี่กับพี่หลอดอยู่รู้จักพี่พี่เล็กตั้งแต่เด็กๆพี่หลอดนี่เคยเล่นละครเป็นเป็นลูก
เล่นเป็นลูกเป็นลูกพี่เล็กครับตอนตอนยัง
เรื่องน้ำซอทรายนะครับ ส่วนพี่เล็กเองก็มาเล่นละครกับดาราวีโอดีด้าหลายเรื่องมากนะครับคุณแม่ก็ยังคุณพี่พี่แหม่มก็ยังมาเล่นละครกับเราอยู่ตุ๊กตู่ ตั้มเล่นละครกับเราหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
เป็น
ครอบครัวเราผูกพันกัน
สนิทสนมกัน
ครับสนิทสนมกันครับ
อืมโอ้วันนี้ก็แบบว่ามาไว้อะไร
ครับก็วันนี้มามาร่วมกันไว้อาลัยพี่เล็กเพราะว่า ขอให้พี่เล็กไปสู่สุคติแล้วก็คงไม่ต้องห่วงอะไรเพราะว่าลูกๆเก่งกันนะครับลูกๆหา หาหาดูแลตัวเองกันได้หมดแล้วอะไรเงี้ยดูแลตอนนี้เหลือดูแลพี่แหม่มคุณแม่อยู่คนเดียวก็ต้องดูแล
ก็อยู่ในบ้านเดียวกันหมดเลย
ครับเขาอยู่บ้านเดียวกันใช่ใช่ครับ <laughs>
หลอบคุณนิดนึงค่ะ
เอาน้องหลอดพูดหน่อย
ครับ ครับก็ระลึกถึงพี่เล็กตลอดครับก็ทั้งที่ก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ได้ป่วยเราก็ก็คิดถึงก็พอตอนเห็นบอกออกจากโรงพยาบาลหรือเปล่าตอนนั้นนะเราก็ดีใจนะ แต่ก็พอมาได้รับข่าวก็คือก็ เอาผมนึกว่านึกว่าพี่เล็กก็แข็งแรงแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็อย่างที่พี่หลุยบอกนะก็คือทุกทุกคนก็เป็นเรื่องธรรมดาก็
อืม เรื่องธรรมดา แต่พี่เล็กเป็นคนพูดจาเสียงดังนะแล้ว เราคือคือดูเหมือนแข็งแรงอะเจอทีไรก็แข็งแรงอะไรเงี้ย แต่ว่าไอ้ไอ้โรคนี้ได้ข่าวว่าเป็นมานานแล้วโรคหัวใจนะครับครับ ก็ก็ไม่ทรมานแล้วครับ ครับ